อืม
หลายเดือน
ไม่ชอบ
คือผมไม่ชอบ <laughs> ผมชอบเงินสด
มันไม่เราก็ไม่ไหวเหมือนกัน
สายป่านมันต้องยาวมากครับรอบมันนานรอบมันนานประมาณ
รอบ รอบมันไม่ได้
เห็นได้ข่าวบางเจ้านะครับก็3 เดือน
6 เดือน
ครับประมาณนั้นนะครับซึ่งไม่ไหว
เรา รายเล็กตายก่อน
ครับตายฮะเรายังไม่ขนาดนั้น
ครับ
ครับ
นะฮะ
แต่อยากทำไหมอยากทำแต่ยังไม่ขนาดนั้น
ฮะ
ครับ
ในช่วงที่ทำเนี่ย ก่อนที่จะเข้มแข็งเนี่ย <laughs> ก่อนที่จะเป็น KonThaiKhemKheang
ครับ
กี่ปีแรกที่ต้อง
ทนอยู่อย่างนั้นฮะ
ทนอยู่ถึงจะถึงจุดคุ้มทุน
ประมาณ3 ปี
3 ปีเลยฮะ
3 ปี
3 ปีก็
มันเหมือนกับว่าเราทำแล้ว มันไม่คุ้มมันเป็นแค่หลักหมื่นอ่ะ
อืม
มันหลักหมื่นนี่อยู่ไม่ได้นะแต่
ครับก็เท่าบางคนทำงานประจำ
ได้มากกว่าเยอะได้มากกว่าเยอะฮะคือมองเห็นแล้วโอ้แบบอดทนเลยอ่ะคือเรามองเห็นว่าเมื่อไหร่จะติดตลาด
ได้เยอะมากกว่าเยอะใช่ อืมครับ
และลูกค้าเราก็ไปคือพยายามก็จะไปคุยกับลูกค้าพยายามจะไปเปิดสินค้าใหม่ๆแต่เนื่องจากว่าผมก็ต้องเพิ่มลายสินค้าเข้าไป สิ่งที่เราไปเจาะตลาดเพิ่มไม่ได้แต่ตามมาก็คือว่าผมเพิ่มลายสินค้าเข้าไป
ครับ
ช่วยทดแทนเข้าไป
อืม
ตอนหลังผมเลยมีธูปหอมเข้ามาด้วย
อ๋อนี่มีทูบอ่ะ
ครับก็เป็นตัวทดแทนที่เป็นอย่างเช่น สมมุติว่า1ล้านเนี่ยเรามีสินค้าตัวเดียว
อืม
ถ้าเรามีลายสินค้ามากขึ้นก็กลายเป็น3ลายสินค้า4ลายสินค้าเข้าไป
แต่ไม่มันนั่นก็หมายความว่าเงินทุนก็ต้องลงใส่เข้าไปอีก
ก็เอาเงินกลับมาหมุน
อ๋อ
ครับหรือบางทีเราอาจจะเพิ่มทุนเอา
ครับ
ครับมันก็มีเทคนิคหลายอย่าง
ฮะ
ถ้าเราคิดว่าไม่พอก็ไปเพิ่มทุน
ครับ
ครับก็กู้อีก
ก็ ไปกู้อีก
ก็เป็นหนี้
ก็
ยังมีหนี้อยู่ยังมีหนี้อยู่
นี่และนี่ยังส่งออมสินอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อยังมีฮะยังมี
ฮะ ก็จำเป็นฮะท่านผู้ชมเงินทุนนี้เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับในเรื่องของธุรกิจนะฮะ ธุรกิจใหญ่นะฮะเงินทุนไม่มีก็จบเหมือนกัน
จบครับไม่ได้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 
เล็กก็ไม่มีก็จบเหมือนกัน เพราะนั้นเงินก็สำคัญที่สุดนะฮะ เงินสมมติมีเงิน
ครับ
เงินกับการจัดการ เงินการจัดการพนักงานอันไหนสำคัญสุด ในความเห็นฮะ
เงินจัดการพนักงานเงินครับ
เงินอีกแล้ว
เงินครับถ้าไม่เงินการจัดการไม่ได้ ถูกไหมฮะการจัดการมันได้ระดับหนึ่งไง
ฮะ
แต่มันจะทำใหญ่ไม่ได้เพราะเงินทุนเราไม่มี
อ่า ฮะ
ถูกไหมฮะ
อ่า
ไล่ลำดับนะแต่ถามว่าทุกอย่างสำคัญหมด
ครับ อืมแล้วแบรนด์น่ะแบรนด์ ใครดีไซน์ให้แบรนด์
ถ้าแบรนด์นี้อุตสาหกรรมครับ
ผลิตภัณฑ์ อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม ของกล้วยน้ำไทย เป็นคนออกแบบให้
คืออะไรฮะอุตสาหกรรมกล้วยน้ำไทย
คือในโอท็อปอะครับ
อ๋อคุณเคยอยู่โอท็อปมาก่อน
ใช่ในโอท็อปเนี่ยผมเป็นโอท็อปด้วยไงครับในโอท็อปเนี่ยหน่วยงานที่มาช่วยเหลือก็คือว่าพัฒนาชุมชน
อืม
อำเภอจังหวัด แล้วก็อุตสาหกรรม
อืม
นะครับเพราะอุตสาหกรรมเนี่ยเขาเป็นคนออกมาตรฐานให้
ครับ อืม
มาตรฐานคือมผช.
นะครับแต่ปัจจุบันเนี้ย ผมต้องไปขอจดแจ้งจากอย.ก่อน
เนี่ยขอยัง
ตัวนี้กำลังขออยู่ครับการขั้นดำเนินการทุกตัวครับเขาจะให้จดปีนี้เป็นปีแรก
อันไหนที่ได้ อ๋อ
ที่ให้จดครับ กำลังดำเนินการอยู่
อืม
ครับเพราะแต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนนี้คือมวช.อุตสาหกรรมออกเลยเขาเอาไป
อืม
test พวกนี้ผ่านการ test ก่อนนะครับไม่ใช่อยู่เดียวผมผลิตแล้วขายได้เป็นโอท็อปนะครับผมไปจดเป็นแจ้งเป็นโอท็อปเสร็จ
อืม
นะครับอุตสาหกรรมก็จะมาดูแล
ครับ
เรื่องของตัวเนี้ยก่อนที่จะมาออกมาอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องส่งไปตรวจสุ่มตรวจ
ผ่านไหม
ผ่านครับตัวนี้ผ่านทุกตัว
โอ้ยินดีด้วยฮะ
ครับ พอผ่านทุกตัวเสร็จแล้วเราก็เริ่มมีมปช.เข้ามาแต่ส่วนเรื่องของสลากตัวนี้ที่ออกแบบเนี่ยผมเองก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบ
อืม
นะฮะ ก็เข้าไปหาอุตสาหกรรมที่ กล้วยน้ำไทยเขาก็ออกแบบให้มา
อืม
ครับแล้วเขาก็จะมีตัว อย่างเงี้ยฮะ ตัวแบรนด์เข้ามา ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นเครื่องการันตี
ครับเครื่องหมาย ครับออกมาด้วยครับ
ฮะท่านผู้ชมเนี่ยฮะมีการันตีด้วยผมลองเปิดดูก็หอมใช้ได้เลยนะ
หอมครับตัวนี้หอมครับ
นี่ฮะชี
หอมมันหอมแบบละมุนนะครับไม่ฉีกเป็นตะไคร้อย่างเดียว
อืม
ครับ ละมุน ลูกค้าประทับใจครับ
ท้าทายใหม่ สมมุติ
ครับ
ผมจะเป็นนายทุนให้
ครับ
คุณตฤณสิทธิ์
ครับ
เอาแบบกินน่ะดื่มปุ๊บยุงไม่มา
<laughs> มันจะยากนิดนึง
อ้าวอ้าวใช่ไหมอ้าวผมกำลังท้าทายคุณตฤณสิทธิ์แล้วนี่อย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
ผมเห็นธรรมดาไปแล้ว
ครับ
ถ้าผมอยากจะเป็นนักลงทุนอ่ะผมถามคุณอ่ะเอาดื่มเลย
ครับ โอ้โห
ผมจะไปเนี่ยสมมุติผมจะบางคนเนี่ยมันมีพวกนายกอล์ฟเอ้ยขายนายกอล์ฟใช่
ครับ
พวกเล่นกอล์ฟกลางคืน
ครับ
พวกเล่นกอล์ฟกลางคืนเนี่ยฉีดทา
ครับ
ทีเนี้ยถามผมอยากจะได้แบบดื่มอ่ะดื่มแล้วก็ยุงไม่มาน่ะคุณจะทำยังไงดี
ผมต้องขอเวลาหาข้อมูลก่อน
ช้าไปแล้ว
ไม่ได้ใช่ไหม
เงิน
อ๋อไม่ได้
ผมชอบในตัวคุณมากเลยแต่ผม
ครับ
ท้าผมอยากได้ product อย่างเงี้ย
มันก็ไม่สามารถตอบได้ในเวลาเร็ว
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าได้เร็วเราทำช่วยก็ได้แต่ว่าผลออกมาล่ะอย่าลืมนะครับผมตีแบรนด์
อืม อืม
ถ้าเกิดผมตีแบรนด์ นิติชัยเนี่ย
ฮะ
สินค้าทุกตัวต้องออกมาดี
ครับ
ถ้าออกมาไม่ดีผมพัง เพราะตัวนี้ผมจดเครื่องหมาย
จบเลย
ไอ้นี่ไว้เครื่องหมายการค้าไว้
ครับ
ครับ
ฮะ ครับท่านผู้ชมครับ KonThaiKhemKheang ในช่วงที่2เนี่ยก็เลยเราได้รู้จัก ผลิตภัณฑ์นะฮะรู้จักการเทคนิคการหมุนเงินนะฮะเทคนิคการที่จะเอาไปกระจายสินค้าต่างๆนะครับช่วงหน้ามาดูว่าทางคุณตฤณสิทธิ์เนี่ย นับจากนี้ไปอีก5ปีนะฮะ จะทำยังไงกับธุรกิจนี้เพราะว่าธุรกิจนี้ก็เหมือนกับเลี้ยงลูกนะใช่ไหมเหมือนกับเป็นลูกชาย
ครับ ครับ
นะฮะถ้าลูกชายคนนี้โตขึ้นก็จะเลี้ยงเราแต่ถ้าลูกชายคนนี้ไม่โตก็
ครับ ก็จบครับ เราต้องเลี้ยงเขาต่อ
จบเหรอ เรียกเขาต่อนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ KonThaiKhemKheang ครับเราอยู่กับ เจ้าของธุรกิจ สมุนไพรไล่ยุงและกำยานหอม ที่ทำจากสมุนไพรนะครับคุณตฤณสิทธิ์ไตรวีระพงศ์นะครับซึ่งคุณผู้ชมทุกท่านก็คงจะเห็นอยู่แล้วในช่วงแรกนะครับก็เริ่มต้นเรื่องของธุรกิจนะฮะช่วงที่2ก็เริ่มโตละเริ่ม ไปกู้เงินมาจากธนาคารออมสินธนาคารประชาชนตอนนั้น10,000 กว่าบาทมา 30,000 นะฮะทุกวันนี้ก็ยังผ่อนอยู่ แต่นี่แหละครับก็เป็นธรรมดานะฮะ ธุรกิจในประเทศไทยคนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นไม่มีใครระดมทุนจากตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหม
ครับ
นะแต่วันข้างหน้าก็ไม่แน่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจจะไปทั้งโลกเลยก็ได้เราก็จะไม่รู้นะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูกันสักนิดหนึ่งทุกวันนี้ยอดขายเป็นยังไงเอาตัวเนี้ยกี่ขวด อ่ะกลมๆก็ได้
อ๋อ เป็นหกหลัก
6 หลัก
ครับ
6 หลักก็หลักแสนโอ้โห
ครับ
อันนี้อ่ะ
ปนกันเลยครับ
อ๋อปนกันเลย
ปนกันเลยครับ
ก็ถือว่าก็เรียกว่าหลุดพ้นจากตอนนั้นไปละ
พอได้ฮะ
โฟลว์เงินทุกอย่างดีหมดละ
ครับ
มีกำไร
ครับมีกำไรบ้างแต่ว่ายังไม่ถึงกับเราเก็บเพราะตอนนี้ผมเป็นขั้นตอนของการลงทุนเพิ่มเหมือนกัน
ครับมีกำไรบ้าง ครับ
ครับยังมีการลงทุนเพิ่มอยู่
ใช่เพราะว่าอย่างนี้ฮะ คือผมก็เคยไปเดินดูโรงงานต่างๆโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาทำไอ้น้ำผลไม้อะไรบ้างก็ดีเพราะว่าเขาก็เริ่มจากบางทีธุรกิจครอบครัว
ครับ
ที่บ้านก็ช่วยกันตวงกอกเกิกอะไรก่อนเมื่อกี้คุณณัฐสิทธิ์หลังไมค์
ครับกรอกไปกรอก ตรินตริน
เอาลวดสลิงฉีด
ใช่
ใช่ไหมพอขายได้ก็สร้างขึ้นมา
เริ่มซื้อใช่
ทีนี้เลยต้องทีนี้ก็อยู่ในช่วงที่ต้อง ทำให้มันเป็นอุตสาหกรรมสิ
ครับใช่ครับ
ทำยังไงอะลองเล่าเผื่อทุกท่านที่บางทีก็ยังทำอยู่ตรงนี้
ในช่วง
เราเรียนรู้ยังไงให้มันจากครอบครัวเป็นอุตสาหกรรมฮะ
ใช่ ถ้าเกิดเราเป็นครอบครัวเนี่ยมันใหญ่ไม่ได้ ยังไงก็ได้ต้องให้เป็นอุตสาหกรรมให้ได้ สังเกตนะฮะ
พยายามใส่ระบบเข้าไป
ครับสังเกตจากว่าบางทีโอท็อปเนี่ยทำไมกลุ่มไหนไม่โตคือการพัฒนาเรื่องอุตสาหกรรมไม่มีแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอยู่ในวงการนี้มาก็จะรู้ว่าทำยังไงให้เกิดเป็นอุตสาหกรรม
ครับ อืม
ทำอุตสาหกรรมหมายถึงว่าเครื่องมือเครื่องจักรต้องพร้อม
ต้องมีเครื่องจักร
วัตถุดิบต้องพร้อมใช่ครับวัตถุดิบต้องพร้อม
อืม
ครับการเงินหมุนเวียนต้องพร้อมตัวเราเนี่ยต้องพร้อมสำคัญมาก
ครับ
ต้องมองไกลมากเราไปมองแค่วันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้เราต้องมอง5 ปี10 ปี
อืม
ถึงจะเป็นอุตสาหกรรมได้
ครับ
ครับ
อ่ะนี่ก็ถามกลับละ5 ปีของคุณคือ10 ปีของคุณคือตอนเนี้ย
ถ้า 5ถึงเอา10 ปีดีกว่านะไกลๆนิดนึง10
เอา10เลยเหรอครับ
ปีนิดนึงเนี่ย
โอ้โหไม่5 ปีเลยนะข้ามช็อตเลยนะ
ข้ามช็อตเนี่ยก็มันในช่วง5 ปีเนี่ยผมว่าเป็นการยังเป็นการพัฒนาอยู่ นะครับแต่ถ้าเกิด10 ปีเนี่ยอยากจะเห็นคนไทยนะครับ ลองใช้ นะครับลองใช้และรู้จักแบรนด์นิติชัยสมุนไพรไล่ยุงครับ
ครับ อืม ไม่ใช่เอาตรงนี้เอาให้มันเป็นสมมุติว่าอยู่ๆตูมนึงมาเนี่ยโอ้โหออเดอร์เข้ามา
เยอะ
เออ เอางี้ดีกว่าสมมุติลูกเสือเนี่ยออกค่ายกันต้องใช้กันทุกคนแหละอย่างเงี้ยคุณจะทำยังไงทานแป๊บเดียว
ครับ ทานครับ ทานมีฮะคืออ๋อระบบการจัดการดีกว่า
การผลิตใช่ ระบบการจัดการ
ถ้าพูดระบบการจัดการเนี่ยผมทำสต็อก
อืมทำเรื่อย
ครับผมทำสต็อกครับคือในปัจจุบันเนี่ยผมจะมีลูกค้าอยู่ในมือเนี่ยผมจะรู้ว่าเวลาไหนเขาควรจะสั่ง
ๆครับ
เพราะเราจะรู้สถิติไง
อืม
นะครับเวลาไหนจะสั่งเราก็เตรียมพร้อมให้เขาเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเขาบอกว่าภายใน2วันต้องเสร็จผมไม่มีก็เสร็จเลย
อืม
เราเสร็จก่อน ผมจะทำสต็อกเตรียมไว้ให้เขาพอเขาออเดอร์มาปุ๊บดีไม่ดีอาจจะส่งก่อนด้วยซ้ำลูกค้าประทับใจไหม
ครับ ครับ
อุ้ยไวดี
อืม
นะครับส่วนอีกแบบหนึ่งคือสำหรับลูกค้าใหม่ๆที่เรายังไม่เห็นหรือที่กำลังจะเตรียมพร้อมเราก็จะทำสต็อกเหมือนกันเผื่อเตรียมไว้เหมือนกัน
ฮะ ครับ ครับ
ครับจะใช้วิธีสต็อกมากกว่า
อืม แล้วทีนี้ใน ที่ผ่านมาเมื่อกี้พูดถึงความสำเร็จพูด
ครับ
เรื่องดีๆเรื่องดีๆไปละเอาเรื่องร้ายๆบ้างเคยมีคนใช้แล้วก็ร้องเรียนขึ้นไปไหม
ครับ ครับ ไม่มี
โอ้โหโชคดีมาก
แต่มีบางทีเดินผ่านหน้าร้าน
อืม
ที่ผมเปิดบูธที่ตลาดน้ำ
ครับ
เนี่ยเคยใช้แล้วเนี่ยไม่ได้ผลเลย
ตอบเขายังไง
ผมถามเลยครับยี่ห้อไหนครับ ไม่ใช่ยี่ห้อนี้
อ๋อ
เขาเดินผ่านเขาไม่ได้มองยี่ห้อมองอะไรเขาคุยกับเพื่อนเขา
อ๋อ ครับ
ครับผมก็เลยถามว่าโทษครับยี่ห้อไหนคือผมไม่อยากให้เสียงเขาเนี่ยไปข้างๆผมก็เลยถามเขาว่าโทษครับยี่ห้อไหนครับบอกว่าเขาก็มองเสร็จไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็คือจบ
อืม อืม ก็
ครับ
แล้วเข้าไปเอาไปลองใช้ไหมครับ
<laughs> ไม่ได้ให้ลองครับเพราะเขาเดินผ่านอย่างเดียวครับ
อ๋อครับ ฮะนี่ก็เป็นการ ธุรกิจที่คิดว่าน่าสนใจนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ ไปที่ไหนก็ไปลองเห็นที่ไหนก็ลองซื้อกันไปกี่จังหวัดแล้วตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ 5-6 จังหวัดได้
5-6 จังหวัดอยู่ประเทศไทยมีทั้ง76จังหวัดนะฮะ
ครับ ใช่ก็นี่คือเป้าหมายของผมไง ว่าอนาคตเนี่ยจะไกลไปเรื่อยๆไกลไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
เว็บมีแล้วยังเว็บไซต์
กำลังจะทำครับ
ครับน่าจะทำตั้งนานแล้วนะ
แต่ตอนนี้ของผมมีนี่อยู่ครับรายการของ เศรษฐกิจคิดไม่ถึง ของโพสต์ทูเดย์
อ๋อครับครับ
เขาลงในเคเบิลเหมือนกันเขายังลงต่อเลยเนี่ย
อืม
ครับลูกค้าบางทีโทรกลับมา
ได้มาจากตรงนั้น
ครับได้มาจากนั้นเยอะ
ครับ
ครับต่างจังหวัดได้ตรงนั้นเยอะ
ฮะ
ครับ
นี่ฮะก็คุณผู้ชมก็ที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ อุดหนุนคนไทยเข้มแข็งด้วยกันก็โทรเข้ามาเดี๋ยวคงจะมีป้ายขึ้นให้นะฮะแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ในช่วงนี้ก็ พนักงานกี่คนแล้วตอนนี้
อ๋อไม่เยอะครับ5-6 คน
ก็ยังถือว่าเป็น SME มาก
อย่างน้อยอย่างน้อยครับคือโอกาสที่ผมจะเติบโตเนี่ย ยังอีกเยอะ เพราะมันยังไม่เป็นยังไม่อิ่มอ่ะ
ฮะ
มันอีกเยอะที่ต้อง เข้ามาอีกเยอะ
แล้วพวกตะไคร้นี่ไปซื้อที่ไหน
อ๋อมีโรงงานครับเป็นโรงงานที่เขาผลิตโดยตรง
ครับ
วัตถุดิบพวกนี้
ปลูกตะไคร้มาส่งที่นี่ก็ได้ท่านผู้ช
ครับ ครับ
มที่ดูรายการ
แต่บดนะฮะต้องบดละเอียด
บทด้วย
บดครับ คือ
มีอะไรที่เป็นตัวต่อยอด มาลิงก์กับธุรกิจของคุณตินสิทธิ์ได้อ่ะ เผื่อได้ซัพพลายเออร์ใหม่นะ
ก็เป็นพวก ครับ เป็นพวกน้ำมันหอม
น้ำมันหอมหนึ่ง
พวกน้ำมันตะไคร้อะไรพวกนี้ครับ
สอง
ส่วนหนึ่งแล้วก็วัตถุดิบ
ครับ
ซึ่งเป็นพวกตะไคร้เป็นบดแล้วอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ครับตะไคร้กับมิ้นชันบดแล้วอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ที่เข้ามาได้ ครับ
ก็แล้วก็คือรับซื้อ
ครับหรือว่าพวกแอลกอฮอล์เกรดดีพวกนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มน้ำมันหอมเขาจะรู้
เข้ามานะฮะ
ครับ
ครับแล้วอยากจะทำ product อะไรที่เป็น แตกลายเข้าไปเพิ่ม
ในเกี่ยวกับกลุ่มเครื่องหอม
ครับ